สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมารีวิวเตาปิ้งหมูกระทะแบบจิ๋วแบบเล็ก นี้จะเป็นกล่องแบบนี้ ของวิสั่งมาสีชมพู สำหรับกินคนเดียวหรือสองคนสะดวกง่าย อื่น วิก็จะมาเสียบปลั๊กก่อน เป็นเตาไฟฟ้า เสียบปลั๊กเสร็จแล้วเราก็เปิดเตา อันนึงก็จะมีแบบปิ้งย่าง อันนี้ก็ใส่ซุป วิก็เอาน้ำเปล่าธรรมดานี้แหละใส่ลงมา โอ้ร้อนแล้ว อันนี้เป็นเครื่องปรุงรสธรรมดา ซื้อตามร้านค้า วิก็จะใส่ลงไปสองช้อน ก็ มี ปลาหมึก กุ้ง ปูอัด ลูกชิ้น ไส้กรอก หมูสามชั้น หมักน้ำมันงา รสดีไข่ เห็ดขาว ไข่ ซูกินี่ ผักบุ้ง นี่ ผัก ฉอย แต่วิไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรผักฉอยเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เห็ด นี่เห็ดเข็มทอง แต่อันนี้วิไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เราก็จะปิดฝาไว้ก่อน เราก็จะเอาหมูสามชั้น ลงไปปิ้ง ร้อนเร็วมาก วิจะกินสองคนกับลูกชายวันนี้ น้องแดน มากินหมูกระทะแล้วลูก มาดูเตาแม่ เตาใหม่แม่ เหมาะสำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์บ้านเช่า เอาน้ำมันทาหน่อยก็ดี แต่ว่ามันหมูสามชั้นก็คงออก วิมีหมูสามชั้นแบบไม่หมัก เดี๋ยวไปเอามาใส่ดีกว่า วิไปเอาหมูสามชั้นแบบไม่หมักมาใส่ อันที่แบบหมักเขาจะ เป็นไข่แล้วเขาจะติดกระทะ โอ้ใกล้จะสุกแล้วร้อนเร็วเหมือนกัน ส่วนเตาน้ำร้อนก็ใช้เวลานิดนึง ใครอยากกินอะไรก็เอามาปิ้ง นี่เป็นตะเกียบที่จะเอาไว้คีบเนื้อสัตว์ ลูกชายกับสามีเขาไม่ชอบปิ้งย่าง วิก็เลยซื้อมาไว้สำหรับกินคนเดียว ปกติหม้อใหญ่ก็มีอยู่ข้างล่าง แต่วิขี้เกียจล้าง อันใหญ่กินคนเดียว เลอะ เอาไว้ให้เพื่อนมาหรือญาติมาค่อยเอาอันใหญ่ขึ้นมาใช้ อันนี้ไข่ อ้าวลูกชายเอานี้มาให้ใส่น้ำจิ้มวิใส่อันผิด <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มใส่นี้ โอ้ เอาซุปไหมลูก <laughs> มีซุกินี่ด้วย อันนี้เห็ดขาว ระวังดัดลิ้นนะ
Sukiyaki-Soße?
อย่า อันนี้เห็ดขาวเอาไหม ตักเอานะ แล้วซุกินี่ไม่เอาใส่ให้ มีไข่ด้วยลูก อันนี้เห็ด
Mhm.
อ่ะตักเอา จะเอาอะไรก็ตักเอา กด
Geht von meiner Seite.
อืม เอาไว้เนี่ยเอาไว้ตักซุป
Ich habe ja mein Revier.
ไม่เป็นไรนี่อ่ะ อันนี้ของแม่ปลาหมึก อันนี้หมูสามชั้น เอาใส่เดินจะปิ้งเอาเหรอ
Mhm.
ซุกินี่ก็ปิ้งได้เนี่ย มามาเอานี้ลง We have is soy here.
Weiß ich nicht.
เห็ด
Enoki-Pilze.
อนุกิพินเห็ดเข็มทอง แล้วอันยาวล่ะลูกรู้ไหม อัน เนี้ย
Wie lange? Ich weiß gerade nicht.
ไงไง อันนี้มีปูอัด ปูอัดอร่อย ปิดเตาไหม เดี๋ยวค่อยเปิดอีก นี่กุ้ง ซุป ซุปสูตรเซอร์ฟอมพิซซ่านะ อันนี้เห็ดหูหนูขาว เห็ดขาว
Mama? Könnte aber auch durch alles andere süß werden. Durch alles.
เนี่ยมิตรมาเซอร์ซุกินี่อะไร นะ
Gemüse, ja, deswegen.
ลูกบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะเห็ดอย่างเดียว ผักที่รวมกันหวาน แดนชอบไหมอันเนี้ย
Mhm. Schmeckt nach nichts.
เอาเบอร์มามาชอบดิ อืมอืมอืม เตาเล็กถูกใจวิมาก อืม เดี๋ยวเอาปูอัดใส่อีกลูก
Mhm.
มาม่าไม่เอาออกมาหมด
Hä?
ปูอัดอยู่ในตู้เย็นไหม อืม จุกินนี่ อันนี้นี่มาใส่ ปูอัดอร่อย โอ้โหไม่ข้างเลย
Mama, wegen der Tester, was ist das?
ลูกชิ้นปลา ว้ามเลย ฟันฮอต อร่อยมาก หม้อนี้วิเอาน้ำเย็นใส่แล้วก็เติมผง ซุปลงไป เขาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงเดือด แต่ถ้าเราเอาน้ำที่ต้มน้ำซุปใส่ร้อนๆ วิว่าอาจจะเร็วกว่านี้ เตาปิ้งย่างอันนี้วิใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว การันตีใช้ดีมาก สำหรับหนึ่งคนหรือสองคน จะทำไข่คนก็ได้ เวลาล้างวิก็ถอดปลั๊กออก ล้างเสร็จแล้วก็ เอาปลั๊กไว้ในนี้จะได้ไม่หาย ก็เอาฝาไว้แบบนี้ เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เวลาใช้งานจะได้ หาง่าย แล้วอีกอย่างก็ไม่ติดฝุ่นด้วย ค่ะ อ๋อไว้อย่างนี้ ถูกใจมากค่ะ อันเล็กสะดวกสบาย สำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือว่าอยู่คนเดียวหรือว่าไปเที่ยวโรงแรม แล้วก็ถามเจ้าของโรงแรมว่าเราสามารถเอาปิ้งย่างตัวเล็กไปได้ไหม บางทีเราไปเดือนสองเดือนแบบนี้ สะดวก เราก็จะ เก็บนี้ เดี๋ยวเอาลงไปไว้ข้างล่าง วิเอากล่องมาซ่อมใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ